ฉีดเนี่ย นะ
ฉีดแล้วกินได้เลย
<laughs>
อืม อืม แล้วน้าจะฉีดยังไงก่อนครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวเขาจับมาก็ฉีดหลังไงที่
แต่มา
จะมาฉีดหลัง
พ่อบอกแล้วระหว่างคีบ
ระหว่างคีบ
ระหว่างที่
แล้วก็
เรียกว่า
ฉีดเสร็จแล้วไงต่อครับ
เสร็จแล้วใส่เลยครับ
อ๋อใส่ในบ่อ
แต่บ่อไหน
บ่อที่เตรียมไว้
แต่ละบ่อเลย
แล้วบอกแล้วบ่อละสามตัว
แล้วเดี๋ยวนั่นก็ค่อยรีบอ๋อหรือเอาตัวผู้
เอาตัวผู้ใส่ไปเลยครับอาจารย์ปลาพวกนี้มันไม่ต้องทำอะไรฮะ
อ๋อ แล้วเย็นนี้6 โมงก็ออกเองเลย
ปกติแม่ออกเช้าเลยครับ
พ่อแม่พันธุ์
มีหนังงงเอ๊ะทำไมคุณหนุ่ม อุดแล้วฮะหรือพอละ
พอแล้วมั้งจับได้แล้ว
จับได้แล้วลงไปอุดเลย
นี่แหละเครื่อง
อ่า อืมอืมอืม จับพ่อแม่พันธุ์
นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งโลนะ
5 ขีด 5 ซีซี
5 ขีด 5 ครับ
ใส่บ่อสุดท้ายบ่อสุดท้าย เออ
ตัวเดียวอย่างเงี้ยยาว
อืมเยอะเลย
ปลาเยอะนะเนี่ยเรียกเราว่ามันน้อย
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาที่บ้านมีหน่อยดิแต่น้ำตัวนี้ครับแต้มตัวนี้
แล้วพอใส่พอ
พอแล้วพอ
หืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการใหม่เดี๋ยว แค่นี้ก็ได้บ่อแล้วครับอาจารย์
เหรอ
คุณไม่เหมือนกันหรอก
จับตัวผู้
เปิดเลยเลย
อ๋อตัวเล็กมากเลยเนี่ย
เราจะพูดปลาจะพูดตัวเล็กครับแบบนี้
อืมปลาตะเพียนตัวผู้ตัวเล็ก
จับไม่ทันนะ
อืม
แล้วไปใส่ก่อนก็ได้
ได้บ่อไหนครับ
อันนี้ก็ใส่บ่อแล้วอ่ะใส่บ่อแล้ว
บ่อละตัวใช่ไหม
ใส่สองตัวอะไรบ่อสองตัวที่ใส่สองตัว
บ่อละสองตัว
บ่อที่ใส่สองตัวใส่สองตัวไปเลย
จับพ่อปลาพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ เดี๋ยวไข่ออก
ไข่มันจะออก
เดี๋ยวไข่ออกมาแล้วก็พ่อพันธุ์ก็ผสมของเขาเอง
เขาเองฮะ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าแม่ออกฮะ
ออกเอาแม่ออก
แม่กับพ่อออกเลย
ไว้ข้าง ยาว